ว่ากันว่าบนยอดดอยสูงเสียดฟ้า ซ่อนเร้นข้าวเหนียวมะม่วงในตำนานรสชาติหวานหอมจนใครได้ลิ้มลองแล้ว จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างผมนักล่ารสชาติได้ยิน กิตติศัพท์นี้มานานวันนี้แหละผมจะออกตามหา การเดินทางแสนลำบากต้องฝ่าดงหนามปีนผาสูงชัน แถมยังมีฝูงลิงจอมซนคอยก่อกวนหัวใจผมเต้นระทึกแต่ความปรารถนาที่จะได้ลิ้มลองข้าวเหนียวมะม่วงในตำนานยิ่งใหญ่กว่าความกลัว และแล้ว ในที่สุดผมก็พบมัน กระท่อมหลังเล็กตั้งอยู่บนยอดดอยล้อมรอบไปด้วยต้นมะม่วงที่กำลังออกผลเหลืองอร่ามผมรีบตรงเข้าไป พบกับคุณยายใจดีท่านกำลังนึ่งข้าวเหนียวกลิ่นหอมฟุ้งตลับอวนผมแทบจะอดใจรอไม่ไหว คุณยายเล่าว่ามะม่วงพันธุ์นี้ปลูกได้เฉพาะบนยอดดอยแห่งนี้เท่านั้น เมื่อนำมารับประทานคู่กับข้าวเหนียวที่นึ่งด้วยน้ำจากลำธารศักดิ์สิทธิ์จะเกิดเป็นรสชาติอันสุดแสนวิเศษ ผมได้รับข้าวเหนียวมะม่วงในตำนานมาอยู่ในมือเนื้อมะม่วงสุกงอมหวานฉ่ำข้าวเหนียวมูนนุ่มละมุนลิ้นอื้อหือ มันช่างอร่อยเกินบรรยาย ความเหนื่อยล้าทั้งหมด หายไปในพริบตานี่แหละรสชาติที่ผมตามหามานาน ความสุขล้นปรีจนแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่การผจญภัยครั้งนี้คุ้มค่าจริงๆ